ก็ ตอนนี้ เอ้ขับไปบ่นไปนะครับ ก็อยู่ที่ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูป่าต้นน้ำกันนะครับ อากาศมันร้อนโอเคครับ
แต่ตอนกลับมาแกไม่มีเสื้อมาตกกัน
ก็ เป็นเส้นทางที่จะลงไปป่าต้นน้ำนะครับ เดินเอา พาเข้าป่าอีกแล้วครับ เข้าป่าตลอด จะไปหาเห็ดแล้วครับ แม่คนอุ้ยแต่น้ำใสมาก โอ้ คนเยอะมากครับ เราไม่มีโอกาสได้ ถ่ายรูปเลย หนาวไหม น้ำเขาจะเป็นสี ขาวๆใสๆนะครับ โอ้ ฮะ อะไรนะ
นี่ดูน้ำเขาใส
<laughs> บริการนั่งเรือ ไปนั่งไหมล่ะ
ไม่
เอานั่งเล่นนี่กับน้ำแค่นี้เอง ไปนั่งใช้เวลาหน่อย
แล้วมันก็วนไปนู่น
ก็เดี๋ยวเขาก็พามา
แต่กว่าเราจะ
โอ้ย ถามเขาก่อน ไปลงเรือนี่หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็ไปลงเรือข้างในค่ะพายลงไปด้านล่างกิโลครึ่งกลับขึ้นมากิโลครึ่ง
เขาจะพาไปเขาจะพายให้เราใช่ไหม
ถ้าจ้างมัคคุเทศก์ก็เพิ่มลำละ50 บาท
อ๋อ
ถ้าพายเองก็คนละ40
เราพายไม่เป็น
พายไม่เป็นก็จ้างน้องได้ลงไปถ่ายรูป
แต่ว่าหมายถึงว่าคือสองคนเนี่ยคือสามคนเนี่ยนั่งเรือลำเดียวได้เลย
ได้ค่ะ3 ถึง 4 คนค่ะ
อ๋อ
2 ถึง 4 คนได้
ไปเปล่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าจ้างพายก็ครึ่งชั่วโมงเอง
อ๋อไปกลับชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมงเอง ไปแป๊บเดียว
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมน้ำระดับเอวค่ะ
น้ำลึกไหม เอ้ยไป
สบายสบายเลยไม่มีอะไรน่ากลัว
โอ้จ่ายตังค์ อ๋อแล้วอันนี้ต้องฝากโทรศัพท์ด้วยเหรอ
นี่เขาตั้งใจ
อ๋อเขาจะเล่นน้ำ
จะเปียกไปแล้ว
เปียกไปแล้วโอ้จ้ะ
ปกติก็ไม่เปียกจ้างเด็กหมดไปแน่นอน
โอเคครับ
80 บาท รวมน้องด้วยค่ะไม่ค่ะเดี๋ยวให้น้องจ่ายข้างในค่ะ
อ๋อ
แยก
เออไหนๆได้มาแล้ว น้ำใสๆเราไม่ได้เล่นแล้วก็ไปดู
ชมวิวชมผาป่าต้นน้ำธรรมชาติ
คือต้นน้ำเขาอยู่ทางนี้หรือทางนี้
ด้านบนค่ะ
อ๋อทางนู้นใช่ไหมครับอ๋อ
ใต้ศาลพระต้นน้ำตรงนี้เป็นด้านล่าง
ก็เหมือนอย่างว่าเหมือนน้ำซึมออกมาแล้ว
ตาน้ำ
เป็นตาน้ำ
เออเห็นไหมเขาก็ว่าอยู่มันไม่เหมือนน้ำตกไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวแจ้งด้านในว่าจ้างพายนะคะ
จ้า เอาละครับวันนี้ เราก็จะได้คอนเทนต์ใหม่ นะ เราจะไปดู ว่าเราจะไปนั่งเรือป่าไปป่าต้นน้ำกันนะครับ เราพายเรือไม่เป็นแต่เราจะจ้างเขานะครับ
เอาไปหมดแล้วบอก
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
บอลเลิศไหม เดี๋ยวให้พี่เข้าไปให้
ครับ
เอาพี่โค้
โอ้
ระดับพี่พายเลย
ผู้น้ำเขาใสจริงๆนะ โอ้
เอาเข้าไปโน่นนะ
<laughs> จะถึงไหม <laughs> เจวพันนั้น
ของหนูเอาแบบนิ่มๆนะคะหนูไปนั่ง
<laughs>
เรือยนภาวะมากหนูกลัวมากเลย
ด้วย
อุ้ย
เรือริวนู่นน่ะ
มันน่ากลัวมากเลย
แต่อันนี้น้ำมันแค่ถึงอกไหม ไม่ถึง
แต่หัวใจจะวายมากเลยเป็นนั่ง
นั่นตรงนั้นน่ะจะลึกกว่าเพื่อนเลยคุณ
โอ้
ตรงล็อกกลาง
อ๋อเขากั้นไว้ด้วยมันเลย ครับ ครับ นี่วันนี้เราได้พี่
โอ้ระดับพี่พายเลย
ต้อง ต้องให้พี่น้องไม่รู้ไปไหน
<laughs> น้องหายหมด
ไปหาอะไรกิน
โอเคไปอ้วนขึ้น
ครับเชิญเลยครับ
พ่อขึ้นก่อนตัว
ก็จำ
นะเขาจะถ่ายบีโม
ให้เขาขึ้นก่อน
หันหน้าฝั่งโน้น
พี่ก็จับหันหน้าไปฝั่งนู้น ไปเลย โอ้ ขึ้น ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วัน
สบายสบายเลยครับ
ครับ
มาด้วยกันหน่อยครับของน้องๆ
ไหนครับเปล่าครับมาครับ
หรือว่ามาชุดเดียวกัน
<laughs> เปล่าครับ
ปล่อยตามสบายเลยไม่ต้องเกรง
<laughs>
โอ้เป็นพี่พายเลย
ได้มาแล้วไม่ได้เล่นน้ำก็ได้นั่งเรือ
ครับ โอ้น้ำขุ่นมากคนเยอะวันนี้
อ่ะโอ้นี่คุณเหรอพี่นี่
โอ้ยนี่ขุ่นเยอะสุดๆเลย
อ๋อผมนึกว่ามันใสนะนี่ โอ้
มาดูเฉยๆ
พี่พอจะอธิบายได้ไหมว่าป่าต้นน้ำนี้เขาหมายถึงยังไง
ได้
นี่เราได้ข้อมูลจากพี่เขานะครับเดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ก่อนเลย
บุญเลิศชัยคงซึ่งเป็นคณะกรรมการก็เป็นสมาชิกของ วิสาหกิจชุมชน ของป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ ก็สมาชิกทั้งหมดก็จะมีอยู่41 คน ก็จะมีท่านกำนันสุทิน นาคบำรุงท่านก็เป็นประธานของวิสาหกิจ ของป่าชุมชน ต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ ก็ป่าต้นน้ำของเราก็ลักษณะ ที่โดดเด่นก็น้ำของเขาจะ ใสมาก
สีใสมาก
ใช่ครับ
ใช่
ใสดุจเราประมาณก็ <laughs> ประมาณกระจกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่
เป็นกระจก บานขนาดใหญ่
ใสจริง
ครับ ก็เนื้อที่ของป่าต้นน้ำโดยประมาณก็ตกประมาณพื้นที่ทั้งหมดตอนนี้ก็ ประมาณ 2,000 กว่าไร่นิดๆครับ
ๆโอ้โห
2,000 กว่าไร่นิดๆครับซึ่งลักษณะน้ำ
อืม
ที่ผุดออกมาจากใต้หินใต้ภูเขา ครับ แล้วก็น้ำก็ผ่านการตรวจสอบจากมหาลัยราชภัฏซึ่งสามารถ ที่จะดื่มได้ด้วย
โอ้โหนี่เหรอพี่
ต้นน้ำนะครับต้นน้ำด้านบนด้านบนครับผม
ต้นโอ้ตรงต้นน้ำอ๋อด้านบนที่ผุดออกมา
ใช่ใช่จะมีพื้นที่ให้ดื่ม
อืม
ครับ
โอ้
เขาหินปูนนะเนี่ย
หินปูนไม่มี
ไม่มี อันนี้เขา
เป็นน้ำแร่ธรรมชาติครับ ผมทานแล้วก็รสชาติดีมาก <laughs> ดีมาก
พิสูจน์เองพิสูจน์เองพี่พิสูจน์เองใช่อืมอืม
<laughs> ใช่ ผมก็ทานบ่อยอยู่ บางคนเขาก็สงสัย กิจกรรมที่นี่ก็จะมีกิจกรรมพายเรือ
พายเรือ
ครับผมพายเรือระยะทางก็ตกประมาณกิโลครึ่งไปกลับก็3 กิโลครับ
เหมือน ไปกับโอ้ไปกับ3 กิโล
น้ำไม่ลึกน้ำก็ประมาณเอว1 เมตร
ประมาณเม็ดครับประมาณเม็ดหนึ่งอืม
ครับผม ซึ่ง
น้ำนี่จะเสมอกันทุกช่วงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ
น้ำจะประมาณเอวตลอดเส้นทาง
้
ซึ่งจะไม่มีอันตรายต่อนักท่องเที่ยว
โอ้นั่นเหรอตัวเล็กๆกันเหรอเป็นคนพาย
ใช่อันนั้นคือมัคคุเทศก์น้อยครับ
โอ้โห โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
มัคคุเทศก์น้อยของเราก็โตสุดก็ประมาณม.1 แล้ว
อ๋อมหนึ่งก็ 13 เนาะ
ครับแต่ส่วนใหญ่
เก่งมากเลยนี่ค้ำไปแบบเนี้ยเนี่ย
ก็ นั่นแหละครับประมาณนั้นป.2 ป.3
โอ้โหเก่ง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 หาเงินช่วยกัน
เก่งมากเลย
เก่งไงลูกโอ้
กิจกรรมก็มีพายเรือถ้าพายเรือก็ ประมาณคนละ40 บาท
ครับ
ถ้าพายไม่เป็นก็จ้างน้องๆมัคคุเทศก์ก็ลำละ50 บาท
น่าครับ
ครับ ก็
ไม่แพง
ใครอยากจะมาเที่ยวชมก็ชมได้
เราต้อง
อืม
สนับสนุน เด็กหารายได้ที่สู่ช่องชุมชน
ครับผม อย่างที่แรกเข้าประตูใช่ไหม
ใช่ครับ
ความรู้สึกดูเหมือนกับว่าเข้มงวด
โอ้ดีตัวนั้นผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยพี่
ครับผม
คือเมื่อกี้นะครับตรงทางเข้าแล้วนะครับคืออย่างเจ้าหน้าที่เขาจะควบคุมดูแลในเรื่องของหนึ่งขยะ
ใช่ค่ะ จะไม่ให้เอา
ใช่
ขยะ
อะไรต่างๆนะครับพวกกระเป๋านี่ขนาดกระเป๋ายังต้องใบเล็กๆเพื่อที่ว่าไม่ให้เราเอาเก็บพวกขยะพวกอะไรเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วตอนกลับไปมันจะเป็นภาระให้กับทางพื้นที่นี่ตัวนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
มาเป็นภาระ
ครับ
เห็นด้วยมากเลย
ครับผม
อืม
เราน่ะ มาเที่ยวธรรมชาติเราต้องอยู่ร่วมกับเขาใช่ไหม
ใช่เราอย่ามาทำลายเขา
ดูกฎระเบียบดูอาจจะ กฎเหล็กไปหน่อย <laughs> ครับผม
โอ้ดีครับพี่ตอนดีดีแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวบางทีเขาไม่ได้สนใจหรอกเพราะเขากลับไปแล้วปั๊บก็ได้รูปแล้วปั๊บเขาก็
ค่ะ วันนี้หนูเห็นด้วยเลย
กลับเลยไม่สนใจว่าเขาทิ้งร่องรอยอะไรไว้
ครับ
เขาจะสะดวก
ใช่
บางคนเขาก็ไม่เข้าใจแต่ว่าอยากให้จริงๆ
อืม ใช่ครับ
โอ้ยปลาเยอะเลย น้ำนี่ เห็นแต่เขา
ตัวนี้แล้วน้ำตัวนี้เป็นต้นน้ำของแม่น้ำอะไรพี่ตัวนี้
ต้นน้ำของป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเลยครับผม
เป็นแล้วเราจะไหลไปลงแม่น้ำอะไรไหม
จะไหลลงไปสู่คลองมะเลาะ
ของมะเลาะ
ครับผม
อืม
จะไหลลงไปสู่คลองมะเลาะ ทีนี้จากคลองมะเลาะก็ไหลลงสู่คลองแม่น้ำตาปี
แม่น้ำตาก
แม่น้ำคลองบุงบัว
โอ
ก็เป็น้เส้นเดียวกัน
นี่ครับได้ความรู้อย่างน้อยมาท่องเที่ยวเราก็ต้องได้ความรู้กลับไปด้วยครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้แต่รูปสวย
ลักษณะของป่านี่จะเป็นป่าพลุ
ๆป่าพลุ
เป็นเหมือนกับอุโมงค์ป่าครับพี่ดู
อุโมงค์ต้นไม้อ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ลักษณะโดดเด่นของต้นไม้ของเขาก็จะล้มและลุกได้
อืม
พี่ดู
ใช่ครับ
ล้มเยอะแต่ว่าเขายังสามารถ
ฟื้นชีพได้
ใช่ครับผม
<laughs> มีวันนี้เรามีเรือบัมด้วย <laughs> ไม่เหมือนรถบัมนะแต่มีเรือบัมด้วย
พายเก่งจังเลยเธอนะคะ
นี่ไงคนนี้
พายก็เก่ง
มะเขือเทศน้อยเก่งเก่งเก่ง
เหมือนมะเขือเทศทั้งนั้นแหละครับ
โอ้
อย่างเงินค่าผ่านประตูค่าบัตรตรงนั้น10 บาท5 บาทผู้ใหญ่10 บาทนะครับ
ครับ
เด็ก5 บาทตรงนั้นก็ไม่ได้นำมาเป็นค่าบริหารจัดการอะไร
อ่า
แต่จะนำเงินส่วนนั้นเพื่อที่จะมา ซื้อที่ของชาวบ้านเพื่อ เพิ่มพื้นที่ของป่า
โอ
ก็คือเวนคืนที่ดิน
้คือโอ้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 
เผื่อว่าชาวบ้านคนไหนเขาจะขายที่ดินในบริเวณรอบๆก็จะซื้อมาเป็นเพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อที่จะ
ครับ
ทำการศึกษาวิจัย
อืม
ให้กับป่า
โอ้พูดแล้วขนลุกเลยแล้วทีนี้อย่างที่พี่มาอย่างนี้คือเขาให้มาเป็นเงินเดือนอยู่แล้วหรือเปล่าพี่หรือยังไง
อย่าง ค่าแรงหรือว่า ค่าบริหารจัดการส่วนใหญ่ก็ได้จาก กิจกรรมพายเรือ
อืม
ครับผมก็แค่นั้น
โอ้
นอกนั้นก็ไม่มี
ก็จะมีแค่อย่างปิดเทอมนะพี่เอาพูดถึงว่าเนาะจะเป็นปิดเทอมเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรต่างๆแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็คงจะเงียบๆหน่อยใช่ไหม
ครับผม ก็ยังเยอะถ้าเป็นช่วงเทศกาลครับ
โอ้ ก็เป็นช่วงเทศกาล
คนก็ยังเยอะติดหลักพันอยู่ช่วงนี้ครับ
อืม โอ้โห
ก็เยอะหลักพันทุกวัน
แต่หลักพันนะอ่ะหลักพันอ่ะ10,000อ่ะ
ถ้าเทศกาลจริงๆ ถ้าสงกรานต์นี้ผมว่าน่าจะติดหมื่น
ต่อวันนี้นะพี่
เพราะว่า ครับผมที่แล้วมาติดหมื่นครับ
โอ้อันนี้ไม้ล้มไอ้ที่พี่เขาพูดนะครับตอนนี้ไม้ล้มแล้วสามารถฟื้นเองได้นะ
ลุกได้
ยืนได้เออล้มลุกเออล้มแล้วลุกได้นะอ๋อ
ล้มแล้วลุกได้ เมื่อก่อนป่าไม้เขาก็มาเฝ้าแทบจะทุกวัน
อ๋อ
เขาก็มาดูว่าว่าชาวบ้าน
จะทำลายอะไรหรือเปล่า
จะทำได้เหรออะไรเงี้ย
เออจะทำได้เลย
แต่เดิมทีอ่ะท่านกำนัน อย่างท่านกำนันกับชาวบ้านอ่ะ เขาไม่ได้ทำตรงนี้เพื่อการท่องเที่ยวตอนแรกนะครับทำเพื่อ
นี่ไงต้น
รักษาป่าไม่มีการบุกรุกแล้วก็ปลูกต้นไม้
อืม
โอ้ไฟ
เพิ่มทำฝาย
อ
เห็นไหม
อะไรเงี้ย
ืม
ครับแค่นั้น ตอนแรกๆอ่ะ
อุ้ยไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
อ่า
แต่พอดีพอปลูกป่าไปเรื่อยๆทีนี้คนเริ่มมาเที่ยว ด้วยโลกโซเชียลอ่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ปากต่อปาก
พี่โลกเนี่ยก็มาเพราะโลกโซเชียลนะพี่
เขาก็มาเรื่อย
อยู่ใครอยู่มัน
ป่านี้ยังเป็นป่าสมบูรณ์ซึ่งจะมีสัตว์ป่าเยอะอยู่
อืม
ที่หายาก
เพราะเมื่อกี้นี่ตอนผมเดินมาไอ้ตรงขอบปูนตรงทางเดินนะพี่
ครับผม
เขาเห็นงูอยู่นะแต่เขาไม่กล้าเข้าไปตรงไอ้ที่เขาเล่นกันหรอกมันยังเป็นงูแต่ไม่รู้น่าจะงูน้ำเรานี่แหละ เหมาะ
น้ำไม่เท่าไหร่ครับพี่เหลือม
เออ มีเหรอพี่
อ๋อเยอะจริงครับ
<laughs> โอ้ย
ที่จะเลือกขนาดไหน
เว้ยนอป่าเขาเนาะมันป่า
ครับ
ถ้าหนูกลับเลย
ก็อย่างที่ว่า5
<laughs>
โมงก็เราก็ปิดทำการ
อ๋อคืนพื้นที่ให้เขาด้วยอืม
จะมา ทำมาหากิน
อืม
อย่างปลาพื้นที่ตรงนี้ เป็นปลาพื้นถิ่น ลักษณะโดดเด่นของปลาก็คือจะมีปลาช่อนหัวแหลมเคยได้ยินไหมครับ
ปลาช่อนหัวแหลมไม่เคยเลยพี่
ไม่เคยลักษณะของเขาจะ ตัวลายๆคล้ายๆกับปลาชะโด
อ๋อ
ตัวลายคล้ายปลาชะโดแต่เป็นปลาช่อน ลักษณะเด่นที่หัว ของเขาจะแหลม
อืม
เดี๋ยวถ้าพี่มีเวลาถ้าไม่รีบคอยดูก็ได้ที่พื้นที่อาบน้ำอ่างแรกอ่าง
เขาจะเข้ามาใช่ไหมพี่
ใช่เขาจะออกมา เขาจะเริ่มออกมาหากิน
อืม
สวยด้วยพี่ เห็นต้นไม้สองต้นแล้วก็เข้ามาเป็นต้นเดียวไหม
อ่าโอ้โหหืออ้วน เออ
โน่น
เชื่อมค่ะ
เขา
สองต้นแล้วก็เชื่อมมาเป็นต้นเดียว
โอ้โห เขาเรียกต้นอะไรพี่ต้นไทรไม่ใช่ไทร
ต้นไม้นี่แหละครับ
เออ
แล้วก็เข้าไปเชื่อม
อ
แล้วก็ต้นืไทรด้วยนั่นแหละ
ม อื
โอ้ยังไม่สุดเลยเหรอคะ
ม
อย่างใกล้แล้วครับ พี่เห็นที่ป้ายแรกเข้าก็จะมีรูปปูใช่ไหมเห็นปูไหม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ค่ะ
ปูอันนี้ก็ที่อื่นไม่มีปูอันนี้ก็จะเป็นปูเจ้าฟ้าราชินี
อืม
อืม
เป็นเจ้าฟ้าปูเจ้าฟ้าสิรินธร
อืม
ซึ่งจะมีอยู่ที่นี่
เขาให้ไป อ๋อตรงนั้นเข้าไม่ได้
นี่ครับต้นไม้ที่เป็นคู่กัน
ครับ
อ่าเห็นป้ายมีน้ำตกก็คือจะน้ำจากนี่ใช่ไหมพี่ไปอ
ใช่ใช่เลยจากนี้ยังอีกสักนี่จากถ้าเดินไปตามลำธารนี้ก็ประมาณสัก
ื ม
ถึงกิโล
นั่นคือน้ำตกแล้ว
ก็ถึงน้ำตกครับผมแต่ถ้าเดินไปทางรถจากป่าต้นน้ำก็ประมาณ2 กิโลนิด
อืม
ๆน้ำตกก็จะอยู่ติดกับถนนเลยเป็นน้ำตกเล็กๆ
โอ้นี่ไงพี่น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 ี่
นี่ครับเป็นปลาช่อนหัวแหลม
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ
นั่นแหละนั่นแหละ
้
ลายไหมครับ
ตาดีเออเหมือนปลาโดเลยพี่เหมือนปลาชะโดเลยอ่ะเอ
ใช่ใช่อันนั้นตัวเล็ก
เขาตาดี
อ
อยู่อันนั้นตัวเล็กอยู่
โอ้แสดงว่าธรรมชาติเขา
อันนั้นจะเป็นปลาเสือ
เขาตาดี
อันนั้นจะเป็นปลาเสือ
ฝรั่งเข้ามาไหมพี่
โอ้เยอะครับ
แล้วเราจะอธิบายเขารู้เรื่องไหมนี่
ยังขาดตรงนี้อยู่
ยังขายมัคคุเทศก์ในด้านนี้อยู่
เพราะว่าด้วยกำลังชาวบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเฉพาะการบริหารจัดการก็ยังยากอยู่แล้วใช่ไหม
เอ่อ
เด็ก เด็กเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะคะ
แต่พูดถึงท่านกำนันกับชาวบ้าน ใจสู้มากครับ
อ่า
ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจทั้งคำพูดทั้งอะไรก็หลายๆอย่างเรา ก็ค่อยๆปรับมาครับ คำพูดคนใต้อาจจะดูกระด้างกระเดื่องหน่อยนึงด้วยความเป็นชาวบ้านนะครับ
อ่า ครับ
แต่ก็ทุกคนก็ใจดี
ใช่
อย่างว่าครับเรื่องกฎก็คือกฎ
โอ้
แต่อย่างอื่นก็ดีหมดนะครับ
โอ้ยผมได้ยินผมก็ ดีให้ฝากให้หมดเลย
ครับผม ลองหลับตาดูพี่คิดดูถ้าเราพกกระเป๋ากันมาทุกคน
ได้
สภาพน่าจะเป็นยังไง
กระเป๋าอีกไม่เท่าไหร่พี่ขนาด
ขนมอ่ะถุง
ขวดน้ำขนมเขายังไม่เอาเข้าเลย
ครับผม
ซองขนมแล้วก็
แล้วอย่างเหล้าเล่าเขาไม่เอาเข้าบุหรี่บุหรี่ไม่เข้าเลยนี่ดีมากเลยนี่
อาหารเครื่องดื่มไม่ได้ครับ
ใช่แล้วยิ่งเหล้ายิ่งอะไรนี่คือมันหนึ่งคุณมานั่งแช่แล้วเมาแล้วก็เดี๋ยวมีปัญหากันอีก
ใช่ครับ
โวเวกโวยวายเสียงดัง
โวยโวยวายกัน
ตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยว่มันเหมือนว่าเป็น
นี
เดี๋ยวหาเรื่อง
ส่วนมากก็จะมาเป็นคณะครอบครัว
ใช่
เป็นคณะกลุ่มคณะ แล้วก็ ทัวร์นี่ก็ทัวร์ก็เข้ามาทุกวัน ทัวร์ นักศึกษาทีมวิจัย
แต่ถ้าปรับปรุงไอ้ตรงทางเข้าได้
ถนนพี่เหลือถนน
เอาให้
ยังนิดเดียว
มันกว้างกว่านี้ใช่
เหลือนิดเดียวเห็นเหลืออีกนิดนึง
ละเอียดนิดเดียว ก็เริ่มแล้วไม่นานนะครับ
ป่าปาล์มตรงนั้นก็ยังเป็นของกำนันหรือเปล่าพี่หรือเราขอทางเขาเข้ามา
มันไม่เชิงไม่ใช่ของกำนันหรอกครับเป็นของชาวบ้าน
หมายถึงว่าคือเราขอผ่าเข้ามาหรือมันเป็นทางสาธารณะอยู่แล้ว
ต้อง ขอครับเดิมทีก็เป็นสวนของเขา
อ๋อเป็นสวนของเขาเราขอผ่าทางอ๋อ
ใช่ เราก็ขอความอนุเคราะห์ อันนี้จะเป็นผาครับด้านบนด้านซ้าย เดี๋ยวต่อไปจะมีกิจกรรมเพิ่ม
อย่าบอกนะไต่หน้าผาพี่
ใช่
โว้ย
เดี๋ยวจะมีเดินป่าแล้วก็ปีนผาด้วย
<laughs> โอ้ย
เอาคนที่ชอบ
เอาคนที่กล้าและคนที่ใช่ด้วยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมเสริมกิจกรรมเพิ่ม
โหต้องมีฝรั่งเขาจะ
มา เราเราดึงดูด ชาวต่างชาติดีกว่า
ก็ถ้าบางคนถ้าไม่ปีนก็เป็นเดินป่าก็ได้
พวก พวกบ้าระห่ำอ่ะ
ครับ
มันจะมีอยู่
เดินป่าก็ได้
เดินป่าก็ดีนะพี่นะ
พวกแบบ
ครับ
พูดถึงว่า
เป้เที่ยวไปแล้วก็ขึ้นไปกลางเต็นท์
ใช่ ที่นี่ก็ยังมีแคมปิ้งด้วยด้านนอกอะครับ พี่เห็นพื้นที่ถ้าออกไปทางเดินริมทางเดินที่มีรูปปั้นคล้ายๆรูปเห็ดตรงนั้นอะขวามือ
ใช่
ถ้าออกไปตรงนั้นจะเป็นลานแคมปิ้ง
อ๋อเป็นพวกกลาง
ตั้งแคมป์
ใช่
กลางเต็นท์
เต็นท์
กางเต็นท์ได้ประมาณสัก30หลัง ก็แล้ว แต่สะดวกแล้วแต่ที่ชอบ
อืม
ชอบกิจกรรมแบบไหน
แต่เดี๋ยวนี้คนกลางเต็นท์เขาเริ่มรณรงค์ให้เก็บขยะกลับ ไป
ใช่
เออ
ก็เราก็จะมีกฎระเบียบของเรา
ดีพี่ตั้งกฎกันเลยแข็งๆเลยเข้มๆเลย
ก็คือเอามาได้แต่ให้เก็บกลับไป
ส่วนมากมันจะไม่เก็บ
ถ้าโซนนั้นมัน ขยะเรื่องของส่วนตัวก็นำเข้าไปได้เป็นกระเป๋าเป้เป็นของสำคัญ
อืม
ทีนี้เมื่อกลับก็คุณเอาอะไรมาก็เอากลับไปหมด
ใช่ น่าจะเป็นการรณรงค์ไปด้วย
ครับผม
ให้นักท่องเที่ยวเขาช่วยดูแล
ครับ
ใช่
หน่วยงานราชการเข้ามาดูงานแทบทุกวัน
ใช่ไหมพี่หน่วยงานมาดูเราเองใช่ไหมเออแปลกเนาะ
ครับมาดูงานที่นี่ครับ มาดูแทบทุกวันอ่ะ
งานมาดูเอกชน
ครับ
เออ แปลกเว้ย
แล้ว อย่างชาวบ้านนี่แต่ละคนไม่ได้หยุดเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเขามาดูงานเดี๋ยวเขามาดูงาน
นี่มาเตรียมงานเออมาเตรียมรับเขาอีก
แทบทุกวันครับ แล้ วแต่ละคณะไม่ใช่น้อยๆครับเป็นร้อยบางทีอ่ะ
เออ แต่เราก็เก็บค่าเข้าเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ก็แล้วแต่ครับถ้าเขา
เขาทำหนังสือมาไหม
ใช่ครับถ้าทำหนังสือมาขอความอนุเคราะห์เราก็ได้ไม่เป็นไรครับ
อืม อืม
ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่จริงๆก็น่าจะให้ค่า
ก็ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
อืม
บำรุงโรงแรมเนาะ
ครับ